ความรักคือกุญแจของจักรวาลใบนี้ สอนโดยพระแม่มาเรีย เด็กน้อยที่รักของพระเจ้าทั้งหลาย เด็กน้อยที่รักของแสงสว่างทั้งหลาย พวกเราทักทายและเคารพพวกคุณ พวกคุณช่างวิเศษสุดไปเลย จงรู้ว่าพวกคุณได้รับพรคุ้มครองเสมอ ฉันปรารถนาให้พวกคุณได้เข้าใจอย่างสมบูรณ์เกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของตัวพวกคุณ ความยิ่งใหญ่และพลังอำนาจของตัวคุณ จงทิ้งความรู้สึกแห่งการเป็นผู้เคราะห์ร้าย ความรู้สึกของการไม่เป็นส่วนร่วม ความรู้สึกแห่งการแตกแยก มันทั้งหลายไม่เป็นความจริง ใช่แล้ว จริงแท้ทีเดียว พวกคุณกำลังอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงของวัตถุ ไม่ได้หมายความว่าพวกคุณจะต้องเป็นทาสความจริงของโลกวัตถุ มันไม่ได้หมายความว่าพวกคุณต้องเชื่อในโลกแห่งความเป็นจริงของโลกวัตถุที่มีขีดจำกัด ฉันรู้ว่าเพื่อนๆแห่งแสงสว่างเหล่าคุรุผู้รู้แจ้งของฉันได้ทำงานสอนอย่างหนักกับพวกคุณ เพื่อช่วยให้พวกคุณเข้าใจแนวคิดเกี่ยวกับจิตสำนึก บางทีพวกคุณก็บอกว่าไม่มีอย่างอื่นที่พวกเราควรพูดถึงอีกหรือ ดังนั้นฉันอยากตอบและบอกพวกคุณว่าไม่มีอีกแล้ว ทุกๆอย่างคือจิตสำนึกทั้งหมด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นข้างนอกจิตสำนึก ไม่มีอะไรอยู่ข้างนอกจิตสำนึกแห่งพระเจ้า มีเพียงพระเจ้าองค์เดียวสูงสุดในการสร้างสรรค์ทั้งหลาย สรรพสิ่งทั้งหลายถูกสร้างโดยพลังปัญญาอันสูงสุด จิตวิญญาณของพวกคุณเป็นส่วนหนึ่งอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พวกคุณมีประวัติจิตวิญญาณของตัวคุณเอง ประวัติเอกภพของตัวคุณเอง และพวกคุณมาด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อทำงานให้แก่โลกมนุษย์ใบนี้ ใช่แล้ว พวกเราทุกๆคนเท่าเทียมกัน แต่ว่าไม่เหมือนกัน โปรดอนุญาตให้ฉันได้อธิบายสิ่งนี้ พวกเราถูกสร้างในเวลาต่างๆกัน ในสถานการณ์ต่างๆกัน ในสถานที่ต่างๆกัน บางคนได้ถูกสร้างมาเป็นเวลายาวนาน มีแหล่งพลังงานและมีจักรวาลมากมายนับไม่ถ้วน มีหลายจักรวาลเป็นจักรวาลแห่งจิตวิญญาณ แล้วก็มีหลายจักรวาลเป็นจักรวาลที่มีรูปร่าง ตอนนี้พวกเราได้มาเกิดบนจักรวาลที่มีรูปร่าง จักรวาลแห่งรูปร่างใบนี้เป็นหนึ่งในหลายๆจักรวาลนับไม่ถ้วน จักรวาลใบนี้ถูกเรียกว่าจักรวาลแห่งพระบุตร เอกภพมากกว่าจักรวาล จักรวาลมากกว่ากาแล็กซี่ กาแล็กซี่มากกว่าระบบสุริยะ ระบบสุริยะมากกว่าดาวเคราะห์และดวงดาว ดาวเคราะห์และดวงดาวมากกว่าโลกมนุษย์ มีรัฐบาลแห่งจิตวิญญาณมากมายในแต่ละระดับ เอกภพมากกว่าจักรวาล จักรวาลมากกว่ากาแล็กซี่ กาแล็กซี่มากกว่าระบบสุริยะ ระบบสุริยะมากกว่าดาวเคราะห์และโลกมนุษย์ พระผู้สร้างสูงสุดเป็นพระบิดาของทุกๆพระผู้สร้าง เป็นแหล่งผลิตแจกจ่ายพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ซึ่งใช้ในการสร้างสรรพสิ่งโดยพระบุตร พระผู้สร้าง พระเจ้าแห่งกาลเวลา และกลุ่มพระเจ้าอีโลฮิม มันอาจจะยากที่พวกคุณจะเข้าใจ พวกเราทุกๆคนเท่าเทียมกันหมด ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลแห่งจิตวิญญาณระดับไหน หรือมาจากจักรวาลใดๆ พวกเราทุกๆคนเป็นส่วนหนึ่งอันศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้สร้างสูงสุด ดังนั้นพวกเราเท่าเทียมกันหมด แต่ว่าพวกเราไม่เหมือนกัน เพราะว่าพวกเรามีเบื้องหลังและการทำงานต่างๆกัน พวกคุณเห็นแล้วว่าความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในจักรวาลใบนี้และอื่นไกลโพ้น โลกมนุษย์ใบนี้เป็นโลกที่ล้าหลังเอามากๆ ในจิตสำนึกและแสงสว่าง ตอนนี้กำลังกลับไปสู่แสงสว่าง โลกกำลังไปสู่มิติแห่งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่ ระบบสุริยะระบบนี้กำลังเคลื่อนไหวและขยายจิตสำนึก และกาแล็กซี่นี้ก็เหมือนกัน กำลังเคลื่อนไหวและขยายจิตสำนึก จักรวาลใบนี้ก็เหมือนกัน กำลังขยายตัวและเลื่อนระดับของจิตสำนึก พวกเราทุกๆคนที่นี่กำลังเล่นเกมของจิตสำนึกอย่างรื่นเริง และสิ่งที่เป็นตัวทำให้เกิดนี้คือความรักและแสงสว่าง ความรักเป็นกุญแจที่ทำให้สรรพสิ่งคงอยู่ พวกคุณเป็นเด็กน้อยของจักรวาลใบนี้ ผู้ซึ่งมาช่วยกู้โลกใบนี้ พวกเราไม่สามารถไปไหนได้จนกว่าพวกเราทำงานหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ตามจุดประสงค์ของพระผู้สร้าง ที่มีแผนการอันแน่วแน่ของเอกภพสำหรับโลกใบนี้ ที่รักทั้งหลายของฉันจงอย่ากลัว เมื่อพวกคุณเห็นความขัดแย้งอันยิ่งใหญ่ ใช่แล้ว พวกคุณเห็นมันชัดเจนจากข้อมูลข่าวสาร สิ่งพิมพ์ต่างๆ เช่น ความทุกข์ยาก และการล้มละลายในบางส่วนของโลกใบนี้ ไม่ว่าสาเหตุจะมาจากศาสนา การเมือง หรือความขัดแย้งทางเศรษฐกิจ ทุกๆความขัดแย้งและระบบกฎแห่งกรรมกำลังทำงานอยู่ โดยเฉพาะแถบยุโรป มันรู้สึกว่าเป็นการล่มสลายมากมาย แต่จริงๆแล้วเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่จะเข้าสู่แสงสว่าง พวกคุณต้องดูข่าวเหล่านี้ด้วยการปล่อยวาง ด้วยความรักและเห็นอกเห็นใจ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นข้างนอกแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ จงจำเอาไว้ มันจะเกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นก่อนที่มันจะถึงจุดสิ้นสุด พวกคุณต้องปล่อยวาง ถ้าพวกคุณรู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับความทุกข์ยากของมนุษย์มากมาย พวกคุณจะเพิ่มเปลวไฟแห่งแง่ลบเพิ่มไปอีก ซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เด็กน้อยของจักรวาลที่รักของฉัน มันถึงเวลาแล้วเมื่อพลังงานอันยิ่งใหญ่ถูกปล่อย พวกคุณจะรู้สึกถึงผลกระทบจากพลังงานเหล่านี้ พลังงานเหล่านี้จะช่วยทำให้พวกคุณมาสู่การมีชัยชนะ ฉันเรียกร้องพวกคุณในฐานะที่ฉันเป็นที่ปรึกษาดูแลและเป็นเพื่อนแห่งสวรรค์ ให้พวกคุณปฏิบัติงานกันอย่างจริงจังสำหรับภารกิจนี้ ฉันเรียกร้องอย่างแรงกล้า ให้พวกคุณฟังคำของฉัน มันจะทำให้ความเป็นไปได้อย่างมากมายสำหรับพวกคุณที่จะพัฒนาไปสู่จิตสำนึกแบบเต็มรูปแบบ จิตสำนึกแบบเต็มรูปแบบหมายถึงความเป็นอิสระ พวกคุณสามารถมีการเชื่อมต่อกับรัฐบาลแห่งจิตวิญญาณ ได้อย่างชัดเจนและเต็มรูปแบบ ใช่แล้ว ฉันเองอยู่ที่นี่ พวกเราทั้งหลายอยู่ที่นี่กับพวกคุณ ไม่มีการแบ่งแยก พวกเราจะไม่ถูกแบ่งแยก จงหมั่นดูความเชื่อต่างๆ ความคิดเห็น และความคิด พวกมันทั้งหลายใช้ได้อยู่หรือไม่ หรือว่าใช้ไม่ได้อีกแล้ว จงสังเกตดูผู้คนรอบๆตัวคุณ บางทีอาจจะเป็นคนรักในชีวิต เพื่อนๆ หรือเพื่อนๆในที่ทำงานของคุณ ความเห็นอกเห็นใจในสิ่งที่พวกเขาใช้ชีวิตของพวกเขาทั้งหลาย จงรู้ว่าภายในพวกเขาเหล่านี้มีแสงศักดิ์สิทธิ์ของจิตสำนึกแห่งพระเจ้า กำลังรอคอยปลุกให้ตื่นขึ้นมา เพื่อนทั้งหลายของฉัน สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้น อย่าหมดหวัง จงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้า สิ่งมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกๆวัน กระบวนการเกิดปาฏิหาริย์ไม่ได้ถูกเข้าใจเท่าไหร่นัก นั่นมันเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่าปาฏิหาริย์ พวกคุณกำลังก้าวหน้าเป็นอย่างมากในวิถีแห่งการรู้แจ้ง จงเป็นมันอย่างง่ายดาย พวกเราทั้งหลายอยู่ที่นี่ ขอความช่วยเหลือได้เสมอ ขอขอบคุณ ขอให้คำอวยพรแห่งนกพิราบเป็นตัวแทนจิตวิญญาณแห่งศักดิ์สิทธิ์ จงมีแก่พวกคุณ และมันก็เป็นเช่นนั้นเอง ฉันเองเป็นฉันเอง I am that I am ฉันคือพระแม่มาเรีย